สวัสดีค่ะ เซลล์น้ำผึ้งนะคะ จากร้านฉัตรชัยยนต์ค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งจะมานำเสนอเป็นรถ TOYOTA HILUX VIGO ค่ะ ตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน เป็นรถใช้ทำมาหากินค่ะ เป็นรถคอก พร้อมบรรทุกเพลาล้อเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ คอกตรงนี้นะคะก็จะเป็นคอกเตี้ยนะคะ เหมาะสำหรับการขนของใช้งานต่างๆ ใช้งานได้อเนกประสงค์เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ เป็นยังไง คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำสนิทนะคะ แอร์เดิม เครื่องเสียงเดิม เหมือนเดิมหมดเลยค่ะ เหมือนเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมจอทัชสกรีนนะคะเรามาดูภายในเครื่องกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ค่ะ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ เครื่องเดิม มีทุกอย่างเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ น็อตไม่ขยับช่วงล่างแน่นนะคะ เพิ่งขอแนะนำเลยนะคะ คันนี้ปูนตอนเดียวเพลาลอย พร้อมขนมีล้อกระทะให้เรียบร้อยแล้ว สนนราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรทผ่อนอยู่ที่ สามพัน ต้นๆ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเอาไปต่อยอด ทำมาหากิน เสริมรายได้พิเศษนะคะ เพิ่งแนะนำคันนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นสุดฮอตสุดฮิตสำหรับเดือนนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียน รับเงินกลับบ้าน สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ขับฟรี สี่สิบห้า วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และดูแลหลังการขาย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชค่ะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ